โอ้โห กำลังดีๆเลย นะคนยังไม่มีเสียงอยู่เนาะพี่เนาะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ไหลหลุดครับพี่ๆครับนะ หลุดเฉยเลย หลุดเฉยเลยครับพี่ๆครับนะ อืมชอบเป็นแบบเนี้ยหรือว่าเครื่องมันเครื่องเก่าแล้วไม่รู้ครับ หรือว่าโทรศัพท์โกมันเครื่องเก่าแล้ว เป็นบ่อยเป็นบ่อยนะเป็นบ่อยครับหรือว่าเครื่องเก่าแล้วก็ไม่รู้ หนึ่งสี่ศูนย์ จัดให้เลยครับนะ จัดให้เลย เอาปิดให้เลยครับนะพี่วิภาครับนะจัดให้พี่วิภาเลยเหรียญนี้ครับนะ นี่ครับขอบพระคุณมากครับพี่วิภา จัดให้พี่วิภาเลยนะเหรียญนี้ครับนะสวยๆนี่ <laughs> หน้าหลังเลย นี่ไปเลย ค่อยมาเริ่มกันใหม่ครับนี่ แจ่มๆเลย <laughs> โอ้ย คนยิ่งไม่ค่อยมีพลังเสียงอยู่นะวันนี้นี่ <laughs> หลุดเฉยเลยอ่ะ โอ้ยเนาะ หลุดเฉยเหลืออีกกี่รุ่นเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ด สิบสองสามสี่สิบห้า โอ้ยเหลือครึ่งหนึ่งพอดี สี่สิบเก้าลุ้น ครึ่งหนึ่งพอดีเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงครึ่งหนึ่งเฉยเลย <laughs> ต่อกันไหม ต่อไหมครับพี่ๆครับนะ ต่อเลยนะ เดี๋ยวจะดึกเนาะเดี๋ยวลงเร็วๆหน่อย พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะ <laughs> เมียนเด็กๆไปโรงเรียนอีกพรุ่งนี้ หุงข้าวทำกับข้าวให้เด็กๆกินเช้าไปโรงเรียนอีกพรุ่งนี้ เนาะนี่ครับ เลขโค้ดสองสี่ครับ นวะนะ คือนวะครับ นวะชุบน้ำทองคำครับเลขโค้ดสองสี่ครับ ลงยาจีวรลงยาโบแดงครับไม่ตัดปีกครับ รายการแรกครับ ไปครับพี่ๆครับหนา นวะครับ ไม่ตัดปีกนะ ยาจีวรครับ สองสี่ครับ ไปเลยครับพี่ๆครับเดี๋ยวจะดึกครับ ใส่ไปเลยครับไม่ตัดปีกครับพี่ๆครับนะท่านไหนเข้ามาก็ใส่เลย แต่บินไปแล้วครับนะอันเก่าไปแล้วปลิวไปแล้วปลิวไปแล้ว อยู่ดีก็ปลิว นับครับพี่ๆครับหนา เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์ มีพี่ท่านใดเข้ามาปะนี่ หรือเราจะได้ลงกันแค่นี้นี่ <laughs> นวะนะครับพี่ๆครับนะ โอ้ย เอาปิดไปครับพี่ๆครับนะเป็นพี่ท่านใดได้ไปก็ยินดีด้วยครับนะงานนวะไม่ตัดปีกครับ น่าจะมีเหรียญเดียวด้วยล่ะในรังที่ไม่ตัดปีกนี่ก็ว่าครับนวะครับ นวครับเลขโค้ดสองสี่ ไม่ตัดปีกลงยาจีวรครับพี่ๆครับนะ ปิดไปครับพี่ๆครับ ยินดีด้วยครับพี่ๆครับนะ เป็นพี่ท่านใดได้ไปครับพี่ๆครับหนา อือหือผมดูให้ครับ สามเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามห้าศูนย์สามสี่ศูนย์สามสองศูนย์ ครับ สามหนึ่งศูนย์พี่ภูสิทธิ์ไม่ทัน เป็นพี่ภูสิทธิ์ครับได้ไปครับสามหกศูนย์ครับ ยินดีด้วยครับพี่ครับนะขอบพระคุณมากครับผม พี่ภูสิทธิ์เนาะพี่น้อง นะว่าสามร้อยกว่าบาทนี่ถือว่าเบาอยู่นะ นี่ครับ อ่ะรุ่นสุดท้ายก็แล้วกันนะพี่เนาะคืนนี้เนาะ <laughs> มันหลุดไปแล้วนะครับพี่ๆน่าจะไปกันแล้วล่ะเนี่ย มีแค่สองสามท่านนี่ ที่ใส่โอ้โหงานไม่ตัดปีกครับ งานนี้อีกเช่นเคยครับพี่ๆครับแต่ว่าเป็นอะไรครับ ชุบน้ำทองคำไม่ตัดปีกครับ เลขโค้ดเลขห้าครับ เลขโค้ดเลขห้าครับพี่ครับนะ สามสิบเหรียญลงยาจีวรลงยาโบแดงครับโอ้โหสวยๆเลย ชุบน้ำทองคำไม่ตัดปีกครับเลขโค้ดเลขห้าครับพี่ครับนะเอา เอาเหรียญสุดท้ายเนาะพี่เนาะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันครับพี่ๆครับทางนั้นเนาะพี่เนาะ ห้าสิบลุ้นพอดี นะ ชุบนะ น้ำทองคำครับนะไม่ปีกครับ เลขห้าครับ ไปครับพี่ๆครับนะ เป็นพี่ท่านใดได้ไปก็ยินดีปรีดาด้วยครับพี่ๆครับนะ สวยครับผมนะ นับเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เป็นพี่ท่านใดได้ไปก็ยินดีด้วยครับพี่ๆครับหนา ปิดไปครับพี่ๆครับนะ เป็นพี่วิภาครับได้ไปครับหนึ่งเจ็ดศูนย์โอ้พี่พันไม่ทันพี่อัครพัฒน์ไม่ทันครับนะ เป็นพี่วิภาครับได้ไปครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับพี่ครับนะ โอเคครับพี่พี่ครับนะเอาคืนนี้ประมาณนี้ก่อน เนาะค่อยว่ากันพรุ่งนี้ตอนกลางวันครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลัวขึ้นกลางวันนะ กลางวันนะพี่เนาะถ้าไม่หมดกลางวันก็เราก็มาต่อกลางคืนกันต่อแต่กลางคืนอาจจะดึกหน่อยเพราะว่าสอนเด็กๆเลิกดึกพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้สอนเด็กๆเลิกดึกครับวันวันวันศุกร์เลิกดึก นะ อ่าเดี๋ยวเล่นเกมมาอ่านี่นี่นะของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับพี่ๆครับนะ เล่นเกมกันครับ สักหนึ่งรางวัลเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราค่อยจัดกันต่อครับพี่ๆครับนะเอาง่ายๆนะพี่เนาะ ปิวเฉยเลย พอปิวเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะพี่นะ พิมพ์คำว่ากลางวันก็ขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นกลางวันนะ เน็ตโกจะปิวตอนกลางวันครับนะ แต่วันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ครับพี่ๆครับนะ นี่ เอา เอาทันทีวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ สิบ สิบเก้า เอาท่านที่สิบเก้าเลย ไปเริ่มครับนะพิมพ์คำว่าเจ้าสัวครับ นี่เป็นไงครับนะ พี่ชายสนธยาบอกว่าเจ้าสัว โกก็จัดเจ้าสัวให้เลย เอาท่านที่สิบเก้านะ ไปครับ สิบเก้าครับนะสั้นๆครับพี่ครับนะ ใกล้ๆเลยครับนะ ไม่ต้องไปไกลครับนะสั้นๆใกล้ๆเลย ไม่ต้องนับนะเอาเครื่องโกเป็นหลักครับพี่ๆครับนะ บางท่านอาจจะขึ้นก่อนขึ้นหลังแล้วแต่ครับพี่ๆครับนะ อ่ะ ปิดไปครับพี่ๆครับนะ ปิดไปนะเกินยังครับ เกินยังครับ ปิดไปครับพี่ๆครับนะเป็นพี่ท่านไหนได้ไปก็ยินดีด้วยครับพี่ๆครับนะ นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องแบ่งปันกันครับพี่ๆครับนะ ปิดไปแล้วนะเริ่มต้นที่พี่ พี่สุภชัยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าครับเป็นพี่สมศักดิ์ครับได้ไปครับพี่ครับนะพี่สมศักดิ์ดีครับได้ไปครับนะสิบเก้าครับนะพี่สมศักดิ์เนาะ ยินดีด้วยครับพี่ครับนะ ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ ครับเป็นพี่สมศักดิ์ครับพี่ครับนะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะตอนกลางวันเนาะพี่เนาะ ตอนกลางวันสักประมาณสักเที่ยงก็ได้ครับนะประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงเดี๋ยวโกจะขึ้นก่อนละสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวโกจะขึ้นก่อนครับพี่ครับนะ นี่ เจอกันพรุ่งนี้ครับนะพรุ่งนี้เดี๋ยวโกขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย นะสิบเอ็ดจุด เที่ยงละเดี๋ยวตีไปเที่ยงเลยครับนะเดี๋ยวโกขึ้นก่อนเพื่อจะส่งลิงก์เพื่อจะอะไรเนาะพี่เนาะ พรุ่งนี้นะพี่นะกลางวันนะ นี่ ท่านใดที่ยังไม่ให้ส่งก็ส่งพร้อมกันพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่ครับรอบทีเดียวนะรอบเที่ยงทีเดียวหรือท่านใดจะโอนก่อนก็สามารถโอนได้เลยครับนะ ถ้าตัดไปเป็นรอบๆก็สามารถโอนได้เลยนะพี่เนาะ ยอดเดี๋ยวผมก็จะส่งให้พรุ่งนี้ทีเดียวก็ได้ครับพี่ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้เนาะเจอกันครับพี่ครับนะไม่น่าไม่น่าสะดุดเลย โกก็จะไปได้ต่ออยู่นะ เสียงโกก็ถามว่ามีมีพลังไหมก็ไม่ค่อยมีพลังหรอกครับนะว่าจะไปได้ต่ออยู่แต่ก็มันก็เรื่อยๆเนิบๆละ เนาะขอบพระคุณมากครับนะส่งยอดเลยได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวโกส่งยอดให้เลยครับนะได้ครับขอบพระคุณมากครับ สำหรับวันนี้ครับพี่ครับหนา โกลาไปก่อนนะพี่เนาะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่ๆครับนะ สวัสดีด้วยครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับพี่ๆครับนะ ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ